ตื่นยามมื้อเช้า ข้อยก็หาแต่แนวกิน โอ้ย เว้ามาข้อยละวิน สิเฮ็ดหยังกินน้ออีพ่อ เป็นยูทูบเบอร์ มันจั่งมายากกะเดียกะดอ สิเฮ็ดหยังกินน้อพ่อ สิไปต่อหรือว่าสิเซา สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง เอาที่สบายใจ by นางพี่น้อง มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะพี่น้อง มักกินหยังก็เฮ็ด เฮ็ดกินอย่าว่ากัน คันว่ากันมันบ่สบายใจ <laughs> แล่นอีกคือเก่าพี่น้อง บ่อยากพากย์เลยมัน <laughs> ตำบักหุ่งตาเช้าเด้อพี่น้อง ซื้อบักหุ่งมาสองหน่วย คันบ่กินมันก็สิเน่า เลยสิจัดพี่น้อง มา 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 กินแล้วแล่น มีผักแดงๆ นี่นะพี่น้อง ประดับสวยๆ กับไข่ต้มสองหน่วยพอ ตอนนั้นจบพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง อุ้ย จะมาแดงนะครับบัดนี้ <laughs> บ่มีสีเขียวเลยแต่สีแดง เอ้า โชว์หน่อยจักหน่อย มาเด้อท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชม มื้อนี้มาร้องเพลงหน่อยจักหน่อยนะท่านผู้ชม โอ้ย เนื้อเพลงอยู่ไสวะ เนื้อเพลงบ่พอ หัดพี่น้อง หัด เอาที่สบายใจลำเตยนะพี่น้อง หัดมื้อละเล็กละน้อย พอให้มันเข้า โอ้ มื้อนี้หน้าคือเป็นบวกๆ เหมือนกัน <laughs> อากาศดีพี่น้อง สว่างมื้อนี้ สว่าง แดดจ้า มาฟังพี่น้อง เอาที่สบายใจลำเตยนะพี่น้อง หัดร้องหัดลำพี่น้อง สไตล์เอาที่สบายใจ by นาง สิเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ มาฟังแต่งเองพี่น้อง แต่งเอง อันนี้สิเฮ็ดดนตรีใส่เร็วๆ นี้พี่น้อง <laughs> ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ยูทูบเบอร์น้องใหม่พี่น้อง คนบ่พอบาท <laughs> ยูทูบเบอร์น้องใหม่มาขอแรงใจจากพี่น้องเอฟซี เสียงจากสาวคนนี้ คือหลานเจ้าพ่อพระลานชัย จากเมืองร้อยเกิน มาขอแรงใจ ฝากเสียงเป็นกลอนลำเพลิน สาวจากเมืองร้อยเกิน ขอฝากลำเพลิน ให้เอาที่สบายใจ นี่ก็แต่งเองพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องมาฟังลำเตย โอ้ย หาเนื้อก็เนื้ออยู่ไสนะ <laughs> โอ้ย เท่าไรก็เอา แต่ว่าบ่เบิ่งดอก มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋า มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋า สาวเพียรนภาเอาที่สบายใจ ซอยฝากกดแชร์กดไลค์ สับข่าสับตะไคร้ให้แน่เด้อพี่น้อง เอาที่สบายใจยูทูบเบอร์น้องใหม่เทิงกินเทิงร้อง ซอยฝากแน่เด้อพี่น้อง ซอยฝากแน่เด้อพี่น้อง ลูกหลานจากเมืองร้อยเกิน ขอบคุณพี่น้องทั้งหลาย ขอบคุณละพี่น้องทั้งหลาย ทั้งหญิงและชายที่กดไลค์ ที่กดแชร์กดไลค์ สับข่าสับตะไคร้ให้เอาที่สบายใจ จะไม่ลืมพระคุณ ที่ช่วยการุณยูทูบเบอร์น้องใหม่ เทิงกินเทิงลำเทิงร้อง เทิงกินละเทิงลำเทิงร้อง ฝากแน่เด้อพี่น้องยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝากเอาที่สบายใจ by นางแน่เด้อพี่น้อง ร้องไปซุมื้อมันก็สิไปเองพี่น้อง <laughs> ร้องซุมื้อมันก็เข้าเองนี่นางดนตรีว่ายัง <laughs> เพลงอ่อมกบพี่น้องจื่อได้ ร้องไปซ้ำกันไป สับไปสับมา เอาไปเอามาเข้ากันอีพี่น้อง ร้องซุมื้อเข้ากันอีหลี <laughs> โอ้ย มาพี่น้อง โอ้ อย่าไรให้มาสีพี่น้อง สี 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 แล่นกินนี่ก็ย้ำมาเปียกหน่อยนะ อย่าไปไกลท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสิอยากนำ จัดไป กินไปร้องไปเด้อพี่น้อง ใส่เอาที่สบายใจ กินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นค่ะ ข้าวปุ้น มันก็อยู่ใกล้ปากเลย มา กว่า ใกล้กว่า โอเค สานบัดนี้ รุยพี่น้อง รุย ตำหุ่ง ใส่กะปูนะ ไอ้เนาะ กินเนาะ อันนี้มาดันอัน ตัดกันหน่อย เอา บ่เป็นตาผู้ชมอยากนำ บ่เห็น เดี๋ยวบ่เห็นเนาะ เจ้า 10 นาที ใส่เวลา ขอบคุณพี่น้องทั้งหลาย ทั้งหญิงและชายที่กดแชร์กดไลค์ <laughs> สับข่าสับตะไคร้ หม่องกดไลค์ก็ต้องเน้นเสียงอย่างไรพี่น้อง ที่กดแชร์กดไลค์ประมาณนั้น มันสีอารมณ์ เฮ็ดกดไลค์ประมาณ <laughs> ต้องเน้นเสียงอย่างไรพี่น้อง มันต้องมีจุด จุดของมัน จุด จุดขายเนาะ <laughs> นั่งตะหมอบตอบขาก่อน นั่งตะหมอบตอบขา โอ้ย อันนี้เป็นภาษาอีสานไหมนั่งตะหมอบตอบขา แปลว่าไงหรอ พับเพียบบ่ พับเพียบ นั่งพับเพียบ ตะหมอบตอบขาได้ไหมหรอ ตอบหมอบตอบขา <laughs> นั่งตะหมอบตอบขา <laughs> ภาษาอีสานวันละคำเด้อพี่น้อง บ่มีบักกอก หาบักกอกบ่พอ บักกอกแช่แข็ง ซอสน้ำมันซื้อบ่ใส่ ไข่แน่นะ กินไข่วันละฟอง บ่มีหรอก ความดัน คอเลสเตอรอลเซาแล้วพี่น้อง ไขมันเซาแล้ว แซ่บอยู่ <coughs> เฮ็ดงานคือเก่า อาทิตย์นี้สิร้องเพลงหยังน้อ ไลฟ์สดมา แต่งหลายก็ปวดหัวพี่น้อง เซาแต่งเท่านั้น แต่งเพลง <laughs> นักแต่งเพลงไง <laughs> จี๊ดจ๊าดแต่สอง เผ็ด อู้ ต้องเผ็ดต้องแซ่บ เรียกว่า อู้ วันเสาร์นี่ว่าสิหัดร้องเพลงผัวมาพี่น้อง ร้องยังไงเนี่ย <laughs> เพลงที่ร้องไปแล้วก็พอฟังอยู่ดีเนาะ <laughs> ผู้ร้องออกมา <laughs> หาพี่น้องหา อย่าว่ากัน ก็ว่ากัน มันบ่สำบายใจ ก็พอแล้วเนาะ พอแล้ว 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 เดี๋ยวจะไม่ทันงาน บ่กินยามมื้อเช้าก็บ่มีเวลาอัดคลิปพี่น้อง เพราะว่ายามมื้อแลงบ่กินข้าว หม่องเฮ็ดงานก็บ่สะดวก ก็สิว่าบ่สะดวกติ ยามกินไปมันร้องไปบ่ได้พี่น้อง ลูกค้ามา <laughs> เพิ่นสิว่าลูกค้าเพิ่นสิว่าผู้ใดร้องเพลงอยู่ทางในเพิ่นว่า <laughs> โอเค พี่น้อง มาปิดท้ายด้วยเพลงอ่อมกบเฮาเนาะ คิดฮอดมันอยู่เด้เพลงอ่อมกบ <coughs> หอมผักกะแยง <laughs> คิดฮอดมันอยู่เด้ <coughs> ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาด กวาดสายตาหาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ย ผักกะแยงจักอยู่ไสน้อ โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ปูนๆ พี่น้อง